แม่อาร์ตยกตัวอย่างของตัวเองแม่อาร์ตมีลูกชายชื่อพี่ก้าวนะคะ ตอนที่แม่อาร์ตมีเขาเนี่ยตอนนั้นเหมือนมาเจอธรรมะพระศาสดาแล้ว แล้วก็ พระศาสดาตอนนั้นแม่อาร์ตแม่อาร์ตเดินมรรคเนี่ยพอนั่นแม่อาร์ตก็ มาพิจารณาว่าพระศาสดาสอนว่าความเป็นพ่อแม่เรามีหน้าที่กับลูกยังไงบ้างจริงๆไม่ต้องหาพระสูตรก็ได้แต่ว่าแม่อาร์ตจำได้นะคะพระสูตรนี้พ่อแม่อาร์ตเอาไปใช้ เอาไปใช้จริงๆนะคะก็คือ ห้ามเสียจากบาปนั่นคือสมมติว่าหนูมีมีลูกหรือมีหลานหรืออะไรก็ตามอ่ะ พระศาสดาสอนว่าห้ามเสียจากบาปนะมีลูกอ่ะห้ามเขาจากบาปเดี๋ยวแม่อาร์ตลงรายละเอียดอีกทีนะคะ ให้ตั้งอยู่ในความดีให้ศึกษาศิลปวิชา เลือกคู่ครองที่เหมาะสมให้ข้อสุดท้ายคือให้มรดกตามกาลกาลหรือกาละเนี่ยนะคะ ห้ามเสียจากบาปก็คือว่า เวลาเราอยู่กับเขาอ่ะใช้ชีวิตกับลูกเล็กๆเนี่ยนะคะถ้าเกิด เล็กเนี่ยไม่แน่ใจเล็กแค่ไหนถ้าเล็กถึงสามารถเล็กสามารถพูดคุยอะไรได้แล้วใช่ไหมคะสามารถพูดคุยอะไรได้อะไรได้แล้วเนี่ย ก็ เวลาเราเห็นเขาไปเบียดเบียนเช่นเราพาเขาไปเดินเล่น หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะไปทำร้ายคนอื่นน่ะเราก็ห้ามเขา ว่าอย่าไปเบียดเบียนสัตว์นะลูกสมมติว่าเขาไปเดินอย่างของแม่อาร์ตเนี่ยเขาไปเดิน ตามหมู่บ้านมันจะมีเหมือนมดแมลงหรือมีหอยทากมีอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นเด็กบางคนก็จะสนุกสนานกับการแกล้งสัตว์ การทำร้ายสัตว์อย่างเงี้ยโดยที่เขาไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคือคือบาปกรรมเนาะ เราหน้าที่ที่เป็นพ่อแม่เราก็มีห้ามเขาจากบาปก็คือว่าอย่าไปทำร้ายเขานะลูกเพราะว่าเขาก็รักชีวิตของเขา เราก็ไม่ชอบให้ใครทำร้ายใช่ไหมคะในเมื่อเราไม่ชอบคนอื่นเขาย่อมไม่ชอบเช่นเดียวกันนะอย่าไปเบียดเบียนคนอื่น นะคะเราก็สอนเขาแบบนี้สอนไปเรื่อยๆแรกๆเนี่ยคนเป็นพ่อแม่จะเจอปัญหาเดียวกันก็คือว่า ลูกไม่ได้เชื่อเราทั้งหมด นะคะจริงๆเด็กเกิดมาแต่ละคนน่ะเราเข้าใจเรื่องระบบกรรมน่ะ นิสัยอุปนิสัยหรืออนุสัยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เด็กบางคนเนี่ยพ่อแม่สอนครั้งเดียวอาจจะจำได้เลยเด็กบางคนอาจจะซ้ำหลายๆครั้งซึ่งหน้าที่ของพ่อแม่เนี่ยมีหน้าที่เดียวคือไม่เบื่อที่จะสอน สอนไปเรื่อยๆนะคะมีหน้าที่สอนแต่ไม่ต้องไปหวังผลเนี่ยเช่นเดียวกัน ว่าเด็กจะลูกเนี่ยเราอะอยากให้ลูกเป็นคนดีแหละแต่ถ้าเหตุปัจจัยเขากรรมเขามาแบบนั้นถึงเราพยายามดีที่สุดแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ เนี่ยเราวางจิตไว้แบบนี้มันก็คือไปสอดคล้องกับคำถามของเบนเมื่อกี้ก็คือการยอมรับความจริง ว่าถ้าเราทำดีที่สุดเลี้ยงลูกห้ามเสียจากบาปแล้วแล้วเขาไม่ใช่เด็กดีนะคะเรายอมรับความจริงเราย่อมไม่ทุกข์เพราะกรรมเขามาเป็นแบบนั้นถูกไหมคะแต่เราก็มีหน้าที่สอนจนวันสุดท้ายของชีวิตเรานั่นแหละคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะกรรมมันมาแล้วอะนะคะกรรมสัมพันธ์มาแล้ว แล้วก็ข้อที่สองให้ตั้งอยู่ในความดี นะคะให้ตั้งอยู่ในความดีอย่างที่แม่อาร์ตสอนลูกในขณะที่ที่เดินมาอยู่ตอนนั้นก็คือว่า ให้เขามีจิตใจที่ดีอ่อนโยนนะคะก็คือไม่ทำร้ายสัตว์นะไม่เบียดเบียนใครไม่ทำกามพยาบาทเบียดเบียนใคร อย่างที่คุณแม่สอนพี่ก้าวตอนนั้นก็คือเวลาที่เขาไปโรงเรียนนะคะส่วนใหญ่ชีวิตเขาก็จะเกี่ยวข้องแค่ที่บ้านกับที่โรงเรียนอย่างเงี้ย เราก็จะบอกลูกเสมอว่าถ้าถ้าเพื่อนๆไม่มีดินสอปากกาไม่มียางลบก็แบ่งปันให้เพื่อนนะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นนะคะแต่ของแม่อาร์นี่เจอ เจอโจทย์ไปมากกว่านั้นอีกค่ะคือลูกยกเงินให้ให้เพื่อนไปเลย <laughs> เอาเงินไปโรงเรียนแล้วคือเพื่อนขอให้หมดเลยจะไม่ใช่แบบว่าไม่ไปเบียดเบียนแต่ว่าให้ไปเลย <laughs> เพื่อนบอกว่าไม่มีเงินไปซื้อนู่นนี่ก็เอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งตรงนี้ก็เป็นปัญหาอีกเหมือนกันเราก็ต้องกลับมาสอนลูกเหมือนกันว่า ไม่ใช่ไม่ไปเบียดเบียนเพื่อนไม่พอเราก็อย่าเบียดเบียนตัวเราด้วย <laughs> เพราะสุดท้ายแล้วพอให้แบบนั้นไปเวลาหนูจะมาอยากกินน้ำหวานซื้ออย่างเงี้ยไม่มีเงินซื้อเพราะว่าให้เพื่อนไปหมดแล้วอันนี้ก็เป็นการเบียดเบียนตนเองเช่นเดียวกัน เนี่ยเป็นทางสายกลางนะคะตถาคตท่านท่านไม่ได้บัญญัติให้เรา เขาเรียกอะไรสุดโต่งข้างใดข้างหนึ่งมันต้องมีทางสายกลางของเรานั่นเองนะคะเราก็คอยสอนลูกนี่แหละค่ะแม่อาก็ต้องกลับมาสอนลูกว่า ให้ได้นะ ลูกชายตอนนั้นเรียกหมามีนะคะตอนนี้เขาเรียกหมามีว่า หมามี แนะนำพี่ก้าวให้ได้แต่ต้องให้ในปริมาณที่เหมาะสมเดี๋ยวลูกจะไม่มีเงินซื้อในสิ่งที่ลูกต้องการนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ตั้งอยู่ในความดีนั่นเองนะคะแล้วก็ข้อที่สามให้ศึกษาศิลปวิชา คนเป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนก็มีหน้าที่ให้การศึกษาที่ดีที่สุดกับลูก โรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งนะคะกับการให้การศึกษาที่ดีที่สุดเรามีเหตุปัจจัยมีเงินเท่าไหร่เนี่ย ไม่รายจ่ายเราต้องไม่ท่วมรายรับอย่างเงี้ย เราก็ให้โรงเรียนที่ดีที่สุดกับลูกใน ในในเขาเรียกอะไรความสามารถของเราที่จะทำได้ แต่แม่อาร์ตเชื่อว่าการศึกษาที่ดีที่สุดอีกส่วนหนึ่งที่จะขาดและลืมไม่ได้เลยก็คือ การศึกษาที่ลูกได้จากพ่อแม่ คือเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกนะคะเรามีหน้าที่บอกสอนให้การศึกษาอะไรควรไม่ควรกับลูกในข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้ศิลปวิชาแล้ว ในการอยู่กับมีชีวิตอยู่ในโลกแล้วก็การอยู่ร่วมกับผู้คนในโลกนั่นเองนะคะส่วนข้อที่สี่นะคะก็จะเป็นเรื่องของการเลือกคู่ครองให้ อันนี้ถ้าใครมีลูกที่อยู่ในวัยที่เลือกคู่ครองแล้วก็พิจารณาคนที่มีศีลมีธรรมนั่นแหละค่ะก็คือหลักการทั่วไปนะคะ ครอบครัวเขารักษาศีลห้าหรือว่าลูกเขยลูกสะใภ้ที่จะเข้ามาเขาเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่หรือเปล่าถ้ามีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วก็พิจารณาใช่ไหมคะแล้วก็พิจารณาแต่ถ้าเราเราเราพยายาม ช่วยลูกตรงนี้แล้วบังเอิญ เขาไม่ได้เชื่อฟังอะไรเราบางทีเราอาจจะต้องปล่อยให้เขาเจอกับสถานการณ์จริงก็ได้นะคะเพราะว่า ในวันที่เราเลือกให้อาจจะจะยังไม่มีศีลไม่มีธรรมเนาะแต่ถ้าอยู่ไปเรื่อยๆนะคะเราเป็นตัวอย่างคุณแม่คุณพ่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกตัวเองหรือลูกสะใภ้ตัวเองให้เห็นว่าการมีธรรมเนี่ยมันทำให้เราอ่ะ มีชีวิตอยู่ในโลกได้ดีนะทำให้เราเนี่ยสามารถปล่อยวางได้ เราเป็นรัตนห้าอยู่ในตัวเราอย่างเงี้ยแม่อาร์ตเชื่อว่าวันหนึ่งเหตุปัจจัยถึงเวลานะคะลูกเขยลูกสะใภ้ของเราเนี่ยก็จะได้ทำตามเราไปด้วยในอนาคตนั่นเองค่ะ